สวัสดีค่ะ วิด้าสวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ วิด้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิด้าสวัสดีค่ะ เออ คืนนี้วีด้าอยู่กับพ่อ เห็นไหม เห็นไหม แม่ต้องไปอยู่เวรเนาะ เนาะ แม่บอกว่าไฟเซอร์มาส่งเยอะมากเลย แม่ต้องกลับรีบไป แม่ต้องรีบกลับไปทำงานเนาะ นะ เนาะ พรุ่งนี้เช้าพ่อก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน เนาะ ได้อยู่กับตานะลูก นะ นะ อืม อยู่กับตานะลูก กับตากับยายก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นแม่มา นะ อย่าดื้อนะคะ นะคะ เออบ๊ายบายสิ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  ตึงตึงตึง ตึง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  ไม่มีเลย ไม่มีใครเล่นกับเราเราเล่นกันสองคนก็ได้ ตึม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  หยอใครเนี่ย คนนี้ใคร คนนี้ชื่อวีด้าค่ะ เป็นลูกสาวพ่อค่ะเออ วิดาสู้สู้วิดาสู้ตายวิดาไว้หลายสู้ตายชูชูวิดาสู้สู้วิดาสู้ตายวิดาไว้หลายสู้ตายชูชูวิดาชูชูวิดาสู้ตายวิดาไว้หลายสู้ตายชูชูฮือฮือเก่งจังเลย เอ้ย ฮือ นี่ ฟิลเตอร์ออกแล้ว ลูกสาวพ่อก็สวยเหมือนเดิมเนาะ เนาะเนาะเออเออทำไมคิ้วเป็นงั้นล่ะลูก ไอ้คิ้วเป็นงั้นล่ะ นะนะ นะ ฮะ หนูจะง่วงตอนไหนแล้วเนี่ยวันนี้นอนเยอะด้วยเนี่ย นี่กี่โมงแล้วนี่หกโมงกว่า ว้ายังพูดไม่จบคำเลยหาวแล้วว้า อาย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง แหวะนมอีกแล้ว เฮ้ยแหวะนมตลอดเลยว้าย จะเปลี่ยนผ้านะ ผ้าผืนนี้เอาไปแช่น้ำไว้ มาตอนเย็นเดี๋ยวให้แม่ซักเนาะ เนาะ ว้าย ว้าย กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ร่ามตี ชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอประตักหุนหัน ทอฐานเข้ามาลองทอนางมณโฑ หน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง <laughs> ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนวงยาว ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูก ตาโต <laughs> จบแล้วจบแล้ววิวัน วันนี้เรียนวิชาภาษาไทยจบแล้ว ว้ายว้ายด้าลูกด้า ด้า ด้าลูกด้าลูกเฮ้ย อืมข้าง อืม มีด้วย อืม เจ็บไหมเจ็บไหม อืม วาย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  ข้างนี้ อ่า รำคาญพ่อไหม รำคาญพ่อเนาะ พ่อจุ๊บบ่อยๆเนาะ เนาะ ร้อนไหมลูกแต่พ่อเปิดแอร์ก่อนมา อย่าปิดพัดลมค่ะ นะ ไปเดี๋ยวแป๊บนึง วันนี้วีด้ายังไม่ได้ปุ๊ดปุ๊ดเลย ฮะ วีด้ากินข้าวตั้งเยอะ กินนมด้วย กินกล้วยด้วย แต่วีด้ายังไม่อืดเลยไม่อืดเลยไม่อืดเลย หืม เล่นอะไรลูกดูอะไร ฮะ ดูอะไรคะนี่วีด้าอยู่นี่ วีด้าอยู่นี่ วีด้าอยู่นี่เออ ร้อนเลยนะเนี่ยพ่อเพิ่งเปิดแอร์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันยังไม่เย็นเนาะ โอ้ พ่อง่วงละ วายหาว พอหาวลูกก็หาวล่ะ บายแหวกอีกแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดกันเช็ดกัน เช็ดกันเช็ดกันเช็ดกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ เพิ่งขยับพอเช็ดให้ก่อน โอ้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 พ่อขอโทษพ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษอ่ะเช็ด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  เออ เออ เออคนบ่น คนบ่นไหนเช็ดมือก่อนสิ อืม อืม เช็ดหน้าก่อนเช็ดตัวก่อน บ่นอะไรล่ะวัน ตัวเองแหวนนมเองอ่ะ เออ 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 อืมบ่นอะไร นี่เลยเลยจุ๊บเลยขี้บ่นใช่ไหม อืม อืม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  พ่อแกล้งไง โอเค อืม อ่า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  พ่อแกล้งอ่ะพ่อแกล้งหนูอ่ะ นี่ใช่ปะก่อน อะไรจะไปไหน ฮะ บ่นอะไร หึ อาย เออ เออ เอาเอา เอาเอางอแงแล้วเอา อืม อืม อืมอืม อืม อืม ว้าย ว้าย ว้ายเอ้ยจริงไหม ฮะ ฮะ ฮะบ่นอะไร อืม บ่นอะไร ไหนเล่นอะไรเล่นอะไรลูก ฮะ <laughs> คนงอแงอะไร ฮะงอแงอะไรอ้วนหึ หึ หึ อืมอืม งอแงเอาไปใส่อะไร เออ อืม อ่ะไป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 ว้าย ไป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  เออเอาเอา อ่าอ่าอ่า ไปไปไปกินนมกินนมกินนมเนาะ อืม